Welcome to COJ Podcast. This is Station of Knowledge Sharing. คุณกำลังอยู่ในรายการ ฎีกา InTrend
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ รายการฎีกา InTrend EP 2 เป็นเรื่องของที่เราตั้งชื่อว่ายักยอกเงินมรดกนะครับ ก็เป็นอีกคดีหนึ่งนะครับและเป็นเรื่องที่น่าสนใจเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าท่านชอบท่านคิดว่าได้ความรู้นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนฝูงได้รับรู้รับทราบกันด้วยนะครับสำหรับเรื่องเงินมรดกนะครับ จริงๆเป็นปัญหาหนักอกที่เกิดขึ้นกับ หลายๆครอบครัวด้วยกันนะครับ ซึ่งบางครั้งก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้าง น่าเศร้าแล้วก็น่าเสียดายนะครับ เพราะว่าพี่น้องญาติสนิทมิตรสหายเนี่ย จริงๆแล้วอยู่ในบ้านอยู่ในครอบครัวเดียวกันกลับกลายเป็นคู่ความกลับกลายเป็นคนที่ทะเลาะเบาะแว้งกันเองนะครับ แถมยังมีการทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องของเงินทองแล้วก็ทรัพย์สินที่พ่อแม่เป็นคนหามาด้วย เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเรียกได้ว่าเป็น เรื่องที่มันเกิดขึ้นอยู่เสมอๆนะครับสำหรับ ในตอนนี้นะครับจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากเรื่องมรดกเช่นกัน แล้วก็งอกบานปลายกันจนทำให้เกิดเป็นคดีความในทางอาญาเนี่ยตามมานะครับ โดย ขออนุญาตสมมุติก่อนแล้วกันนะครับสำหรับตัวละครในเรื่องวันนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดชื่อมันไปซ้อนไปตรงกับใครก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าคงไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นนะครับ ก็สมมุติว่านายจันกับนายอังคารเนี่ยเป็นพี่น้องท้องเดียวกันนะครับ ในระหว่างที่บิดามารดาของนายจันกับนายอังคารเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็ทำมาหากินสะสมทรัพย์สินเงินทองได้มากมายพอสมควรนะครับสมมติว่ามีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งพอได้ที่ดินแปลงนี้มาเนี่ย ก็พ่อแม่ก็ได้ใส่ชื่อของนายอังคาร ซึ่งเป็นลูกคนหนึ่งเนี่ยไว้เป็นเจ้าของในทางทะเบียนนะครับ แต่ว่าก็เป็นที่รู้กันนะครับว่าที่ดินแปลงเนี้ยพ่อแม่ของทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนที่ซื้อมานะครับ แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่าพ่อแม่ของนายจันกับนายอังคารก็เสียชีวิตลงศาลเนี่ยก็ได้มีคำสั่ง ตั้งนายจันนะครับ ซึ่งเป็นบุตรคนหนึ่งเนี่ยให้เป็นผู้จัดการมรดกที่ทำหน้าที่ดูแลจัดการทรัพย์สินในกองมรดกของ พ่อแม่ของทั้งคู่เนี่ยนะครับ ก็นายจันก็ตรวจสอบแล้วก็พบว่ามีที่ดินแปลงเนี้ยนะครับที่มีชื่อของนายอังคารน้องชายของตัวเองเนี่ยเป็นคน ถือครองอยู่ แล้วก็มีชื่อในทางทะเบียนที่เป็นเจ้าของนายจันก็เลยเรียกร้องบอกให้นายอังคารเนี่ย เอาที่ดินแปลงเนี้ยมาแบ่งปันกันในระหว่างทายาทนะครับ ส่วนใครจะได้เท่าไรจะได้ทรัพย์สินอะไรบ้างเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ย ในเมื่อเห็นว่าที่ดินแปลงนี้เป็นทรัพย์สินที่พ่อแม่หามาเป็นที่ดินที่อยู่ในกองมรดกก็ต้องเอามาแบ่งปันกันนะครับ พอนายอังคารเนี่ยได้ รับแจ้งจากนายจันทร์นะครับก็ส่งหนังสือปฏิเสธบอกว่าตัวเองเนี่ย ไม่มีหน้าที่ต้องส่งมอบที่ดินแปลงนี้มาแบ่งปันกันในระหว่างทายาทเพราะว่าใช้เงินตัวเองซื้อหามาไม่เกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองของพ่อแม่ก็ไม่ยอมส่งให้นะครับซึ่งในระหว่างนี้ก็เกิด เหตุการณ์ขึ้นด้วยว่าที่ดินแปลงนี้ก็ถูกเวนคืนตัวนายอังคารก็ได้รับเงินค่าเวนคืนเนี่ยจากทางราชการนะครับแล้วก็ก่อนที่ที่ดินจะถูกเวนคืนเนี่ยนายอังคารเองก็เอาที่ดินแปลงนี้ไป ให้คนอื่นเช่าก็ได้ค่าเช่ามาด้วยนะครับแต่พอเกิดปัญหาขึ้นมานายจันที่เป็นผู้จัดการมรดกก็เลยมาฟ้องนายอังคารน้องชายตัวเองเนี่ยนะครับเป็นความผิดอาญาในข้อหายักยอกนะครับก็เลยเป็นประเด็นแล้วก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่เราเอามาพูดคุยในวันนี้นะครับสำหรับเรื่องของความผิดฐานยักยอกทรัพย์นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ว่าบุคคลคนหนึ่งนะครับที่ เป็นคนที่ยึดถือครอบครองทรัพย์สินที่เป็นของคนอื่นหรือว่าเป็นทรัพย์สินที่คนอื่นเขามีชื่อร่วมเป็นเจ้าของอยู่ด้วยไอ้ตัวคนที่ยึดถือครอบครองก็มีชื่อเป็นเจ้าของด้วยแต่ไม่ใช่คนเดียวแล้วตอนหลังเนี่ยก็ทำการที่กฎหมายเรียกว่า เป็นการเบียดบังนะครับก็พูดง่ายๆคือว่าเอาทรัพย์สินอันเนี้ย มาเป็นของตัวเองใช้ประโยชน์เหมือนกับตัวเองเป็นเจ้าของอยู่คนเดียวแล้วก็ทำต่างๆที่ทำให้เจ้าของที่แท้จริงหรือเจ้าของรวมเนี่ยเขาเสียหายนะครับก็เลยเป็นที่มาของคดีความที่นายจันฟ้องนายอังคารน้องชายตัวเองที่ว่าเนี่ยนะครับว่าเป็นข้อหายักยอกทรัพย์นะครับซึ่งในเรื่องนี้นะครับประเด็นที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า ตัวที่ดินเนี่ยมันถูกเวนคืนไปแล้วถูกไหมฮะ ก็ได้เงินค่าเวนคืนมาแต่ค่าเวนคืนเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นเงินที่ แตกต่างจากที่ดินแต่ว่าเรียกได้เป็นทรัพย์ที่มาแทนที่ที่ดินที่เดิมเป็นมรดกอยู่นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยถือว่าไอ้ตัวค่าเวนคืนตัวนี้ก็เป็นมรดกด้วยเหมือนกัน ในส่วนของค่าเช่าเนี่ย เราเรียกเป็นดอกผลของทรัพย์นะครับเมื่อที่ดินมันเป็นมรดกถูกไหมครับค่าเช่าของทรัพย์มรดกก็ถือว่าเป็นมรดกด้วย ประเภทหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งค่าเวนคืนก็ดีหรือค่าเช่าก็ดีเนี่ยมันก็ถือเป็นทรัพย์มรดกด้วยส่วนหนึ่งเมื่อนายอังคารนะครับ ที่เป็นผู้ยึดถือครอบครองทรัพย์มรดกที่ว่าเนี่ยไม่ยอมส่งมอบคืนแถมมีหนังสือปฏิเสธมาด้วยว่าไม่ใช่ทรัพย์มรดกอย่างที่ว่าแล้วก็เป็นทรัพย์ที่ตัวเองซื้อหามาด้วยเงินทองตัวเองนะครับมันก็แสดงเจตนาเห็นแล้วว่านายอังคารเนี่ยต้องการที่จะเอาเงินค่าเวนคืนที่ว่าเอา ค่าเช่าที่ตัวเองได้รับมาเนี่ยมาเป็นของตัวเองคนเดียวถูกไหมครับไม่ยอมแบ่งปันให้กับทายาทคนอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อข้อเท็จจริงมันได้ความว่าจริงๆแล้วที่ดินแปลงนี้มันเกิดจากพ่อแม่ของทั้งคู่เนี่ยเป็นคนซื้อหามานะครับมันก็เลยถือเป็นทรัพย์มรดกเพราะฉะนั้นการกระทำของนายอังคารที่พยายามที่จะเบียดบังเอาเงินค่าเวนคืนก็ดีหรือว่าค่าเช่าที่ดินที่ได้มาก็ดีเนี่ยเป็นของตัวเองมันก็เลยกลายเป็นความผิดฐานยักยอกทรัพย์ขึ้นมานะครับส่วนว่าจะถูกลงโทษหรือว่าต้องโทษมากน้อยแค่ไหนเป็นอีกเรื่องนึงนะครับซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่จำเป็นสำหรับเรานะครับซึ่งข้อคิดจากเรื่องนี้นะครับก็มาจากคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 6532/2562 นะครับถ้าเกิดใครสนใจก็ไป หาดูรายละเอียดกันได้นะครับก็สำหรับข้อคิดใน เรื่องราววันนี้นะครับท่านก็จะเห็นได้ว่าเรื่องราวของทรัพย์มรดกนะครับ เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับแล้วก็เป็นมูลเหตุทำให้พี่น้องเนี่ยมาทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะสิ่งที่หลายๆครอบครัวทำนะครับก็คือว่าเวลาที่พ่อแม่ หาทรัพย์สินมาได้แล้วเนี่ย ก็ด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจ ใส่ชื่อลูกคนใดคนหนึ่งไว้เป็นเจ้าของนะครับแล้วพอเวลามันผ่านไปโดยเฉพาะหลังจากพ่อแม่เนี่ย เสียชีวิตไปแล้วลูกที่เคยไว้เนื้อเชื่อใจก็อาจจะมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปได้นะครับอาจจะเกิดจากหลายสาเหตุตอนหลังอาจจะตกงานประสบ ความลำบากทางเศรษฐกิจหรือมีบุคคลที่สามารถยุแยงตะแคงรั่วก็ได้เพราะฉะนั้นในกรณีแบบนี้นะครับทางที่ดีที่สุดก็คือว่าในแง่ของถ้ามีการทำในลักษณะนี้นะครับพ่อแม่ก็ควรจะทำให้มีความชัดเจนว่า ทรัพย์สิ่งไหนหรือชิ้นไหน ที่ยกให้ไปเลยไม่ได้ติดใจจะเอามาเป็นของตัวเองละหรือว่าทรัพย์ชิ้นไหนสิ่งไหนเนี่ยที่เพียงแค่ใส่ชื่อไว้สำหรับให้ลูกบางคนเป็นคนดูแลจัดการ ในระหว่างนั้นนะครับเพื่อความสะดวกหลายๆอย่างก็ควรจะมีหลักมีฐานให้มันชัดเจนนะครับลูกๆคนอื่นที่เป็นทายาทอยู่ด้วยเขาก็จะได้รู้ตัวลูกคนที่ยึดถือครอบครองไว้ก็จะได้ตระหนักว่าตัวเองเนี่ย เพียงแค่ยึดถือครอบครองไว้แทนพ่อแม่และสุดท้ายถ้าพ่อแม่เป็นอะไรไปนะครับ ก็ต้องเอาทรัพย์สินที่ว่าเนี่ยมาแบ่งปันกันในระหว่างพี่น้องในระหว่างคนที่เป็นทายาทด้วยกันนะครับแล้วก็ ทางที่ดีที่สุดอีกประการหนึ่งก็คือว่าถ้ามีทรัพย์สินมากมายนะครับแล้วก็มีทายาทอยู่หลายคนเนี่ย การทำพินัยกรรมก็จะเป็นวิธีการที่ดีอีกวิธีการหนึ่งนะครับที่มีการแบ่งแยกให้ชัดเจนว่าทรัพย์สิ่งไหนชิ้นไหนนะครับที่พ่อแม่ต้องการจะแบ่งปันให้ลูกคนไหนบ้างนะครับจะได้ชัดเจนแล้วก็ลูกหลานเนี่ย จะได้ไม่ทะเลาะกันด้วยทรัพย์สินที่ตัวเองไม่ได้หามานะครับพ่อแม่เสียชีวิตไปแล้วขึ้นสวรรค์มองลงมาก็จะได้ไม่ต้องมาน้ำตาตกในเพราะเห็นว่าลูกหลานเนี่ยมาทะเลาะกันด้วยทรัพย์สินที่ตัวเองอุตส่าห์ หามาด้วยความยากลำบากนะครับในตอนนี้ก็เช่นกันนะครับก็หวังว่าสิ่งที่เรานำมาพูดคุยกันนะครับก็คงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังบ้างไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์หรือกดแชร์ให้กับเพื่อนฝูงได้รับทราบนะครับโดยเฉพาะ subscribe ท่านจะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปที่เราจะนำข้อคิดเรื่องดีๆเนี่ยมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังในตอนต่อๆไปนะครับสำหรับตอนนี้ในวันนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ